กำลังอ้า
สวัสดีค่ะ เรามาดูหอยนะคะ อันนี้หอยอะไรคะ
หอยกาบใหญ่จ้าหอยกาบห้วยจ้า
อันนี้เมนูอะไรคะ วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
เมี่ยงหอยกาบจ้า
เมี่ยงหอยกาบนะคะ ดูนะคะ หอยอ้า
หอยอาบปิ้งปิ้งปัง
หอยอ้านะคะ ตอนนี้หอยอ้า บางคนเรียกหอยย้านะคะ หอยอ้าหอยยะนะคะ หอยอ้าหอยยะนะคะ
เท่แต่ละพอมัน
นี่นะคะ โอ้ว้าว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  เมนูหอย กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บ
เดี๋ยวเรามาดูตอนเอาลงเทนะ
หอม
ว้าว หอมแห้งหอมแห้ง หอมสมุนไพรนะคะ ดู หอยตัวใหญ่ๆ และเราจะไปกินกันนะคะ มาแล้วค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้ว นะคะ ต้มแล้วแล้วเทเลยเนี่ย นี่แหละ น้องมันแกะสิ หันมาก่อน ว้าวนี่ ตัวใหญ่แบบนี้เลย น้องกัปตันกำลังกินอยู่เนี่ย ตอนนี้น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มแข็งๆเลยแหละเนี่ย อันนี้ผักเคียงค่ะ แตงกวาผักกาด แตงกวาผักกาดผักชี ผักสะระเนี่ย แก้วไปวันเนี้ย น้องตาลกินดูสิ โอ้ น้องกัปตันจิ้มซอสนะคะ <laughs> จะกินน้ำจิ้มเผ็ดไม่ได้นะคะน้องนัน สาธิตดูสิ เอาจักตัวหนึ่ง เร็วๆเร็วๆทำแบบไหน
เดี๋ยวเอามาถือจะเปลือกมัน
อ้าว แก้วบักแตงกวาไปน้ำ ว้าว ว้าวเอาฝากเนี่ยฝากซ่องแม่ ซ่อง ตาย <laughs> ตายอ่ะแล้วลูกผู้หูซ่องพ่อปะเนี่ย ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเฮียโอ Channel ไปแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย น้องตัน บ๊ายบาย ว้าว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 .